TikTok อำนาจเขาไม่กลัวหรอกครับ เห็นไหม ตะวันแฟรงศาลเขาก็ไม่ให้ประกันตัวหรอกยืนยันเหมือนเดิม รายการของเรานี่ยืนยันมาตั้งนานแล้วว่าบางเรื่องเนี่ย ผู้คนในประเทศนี้ไม่เคย ให้ความสนใจร่วมกัน นายอำเภอไม่เคยรับราชการกรมที่ดิน เลขานุการรัฐมนตรีไม่เคยรับราชการกรมที่ดิน ศาลมีนบุรีจึงเขียนไว้ในสำนวนบอกว่าไม่เชื่อ ว่าจะรู้เรื่องการออกใบแทนโฉนดที่ดินได้ คนของกระทรวงมหาดไทยทั้งกระทรวงเลยเงียบเป็นเป่าสาก ผมพูดมาตั้งนานแล้วว่า มาตรา112ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปี พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ วันนี้ประเทศไทยไม่มีรัชทายาท ก็มีนักกฎหมายหลายคนครับรวมทั้งอัยการบางคนเขียนไว้ในสำนวนเลย บอกว่า ราชบุตรราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์เกี่ยวพันกับมาตรา112ผู้สำเร็จราชการแทนบางคนบ้อยไปถึงองคมนตรีทุกคนเลย ว่าเป็นผู้สำเร็จราชการแทน จูสนิทตุ้มเนี่ยผมนั่งเรียนพร้อมสไลเกตวัฒนพันธ์วรพจน์วิสรุพิธา นะ ผู้คนมันไม่เป็นหางเครื่องสนับสนุนหรือว่ายิงสนับสนุนกันเลย มาตรา116มันเกี่ยวอะไรที่ไหนครับผู้กระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีการอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต วงเล็บหนึ่งเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดินหรือรัฐบาลโดยใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน วงเล็บสามเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปีสุเทพเทือกสุบรรณชัดเจนเลยแกยุยงให้คนประท้วงยุคกปปส. ยุยงให้คน หยุดงานเพื่อประท้วงนายกรัฐมนตรีที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมโดยพระมหากษัตริย์คือยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่มีคดีเลยครับท่านที่เคารพบีบแตรขบวนเสด็จซึ่งจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้กลายเป็นเรื่องใหญ่ พรรคการเมืองต้องการแก้มาตรา 112 เพื่อไม่ให้ใครต่อใครมาเป็นผู้เสียหายแทนองค์พระมหากษัตริย์พระราชินี ก็ไม่มีใครใส่ใจ มาลามถึงนายโรมาถูกป่ารอยต่อฟ้อง อัยการก็ต้องเอาใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ เพราะว่าพลเอกประวิตรแกเป็นมาเฟียนี่ในสามปอ อัยการก็ต้องฟ้องโชว์ ผมนี่ชนะคำพิพากษาฎีกาที่ 9536/2551 ไม่นานมานี้นะ ชนะแสนล้าน200,000 ล้านต่อมหาเศรษฐีที่เขาต้องการฆ่าผม